มีเพื่อนท่านหนึ่งถามครูมาว่า เธอบอกครูมาว่า เธอน่ะเป็นคนคิดลบ แล้วบางทีน่ะไม่ใช่แค่คิดลบนะ พูดด้วย เธอพูดบ่นออกไปด้วย อยากพัฒนาตัวเอง อยากแก้ตัวเองตรงนี้ค่ะครูช่วยหน่อย โอเคได้เลย อย่างแรกก็คือว่าต้องยอมรับก่อนว่ายอดเยี่ยมมาก เพราะเธอรู้ตัวไงคะว่าเธอเป็นคนคิดลบแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างเดียวพูดออกไปด้วย เธอยอมรับเยี่ยมมากค่ะ วิธีการที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนคิดบวก ครูเรียกสิ่งนี้ว่าวิธีการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนคิดบวกก็แล้วกันเนาะ การที่เป็นคนคิดบวกเนี่ย ถ้าคิดว่ายากมันก็ยาก ถ้าคิดว่าง่ายมันก็ง่าย ข้อแรกเลยก็คือให้เราเริ่มจากการไม่ตัดสิน ครูเคยบอกว่าการตัดสินเป็นที่มาของความคิดบวกและความคิดลบ โดยส่วนมากคนเราจะคิดลบเสียส่วนใหญ่ และตัดสินไปในแง่ลบเสียส่วนใหญ่ เพราะสมองสั่งการ ให้เราคิดลบเพื่อปกป้องตัวเราเอง อย่างเช่น เดินไปในที่มืด สมองสั่งการว่า อย่าไป มีงู ทั้งที่เรื่องจริงอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะสมองสั่งการให้คิดในแง่ลบเพื่อป้องกันตัวเองนี่คือธรรมชาติของคน เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นการตัดสินทุกๆการตัดสินส่วนมากจะไปในแง่ลบเสียส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นให้เราตัดวงจรนี้เพื่อฝึกตัวเองให้เป็นคนคิดบวกก็คือ ไม่ตัดสิน ไม่ว่าเหตุการณ์ต่อหน้าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีคนถอนหายใจใส่ก็อย่าไปตัดสิน เพราะถ้าตัดสินเราจะตัดสินทันทีว่าเขาถอนหายใจใส่เรา เห็นไหม มันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นไม่ตัดสินง่ายๆ ข้อที่2ก็คือ ฝึกมองโลกในแง่ดี ฝึกใช้คำว่าช่างมันเถอะ ฝึกใช้คำนี้ ฝึกมองโลกในแง่ดี มันจะช่วยให้เราเนี่ยเป็นคนคิดบวกได้ง่ายที่สุด อย่างเช่นเรายืนอยู่ป้ายรถเมล์ แล้วก็รถวิ่งผ่านไป น้ำกระเด็นใส่เรา ถ้าเรามองโลกในแง่ดี แล้วพูดคำว่าช่างมันเถอะ มันก็จะจบลงแค่นั้น เห็นไหมคิดบวกโดยง่ายเลย ด้วยคำว่าช่างมันเถอะ ดีเหมือนกัน น้ำที่มีอยู่จะได้เอามาล้างขา ล้างกระโปรง ล้างกางเกง นี่คือฝึกมองโลกในแง่ดี ก็คือมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เขาไม่ตั้งใจหรอก ประมาณนี้ โอเคไหม ส่วนข้อที่3ก็คือไม่มองที่ปัญหา ถ้ามีปัญหาเข้ามาก็คืออย่ามองที่ปัญหา แต่ให้มองว่าจะแก้สิ่งนั้นได้ยังไง ถ้าคุณมีลูกน้อง ลูกน้องทำงานผิด ปกติแล้วคุณจะซัดลูกน้องทันทีเลย ด่าว่าเขาทันทีเลย เพราะเรามองที่ปัญหาก็คือลูกน้องทำงานผิด จากนี้ไปถ้าจะฝึกตัวเองให้คิดบวก อย่ามองที่ปัญหา ให้มองว่าจะแก้ยังไง เพราะปัญหาเกิดขึ้นแล้วไงคะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว ให้มองว่าจะแก้ยังไง จะทำให้คุณเป็นคนคิดบวกได้มากขึ้น อารมณ์เย็นมากขึ้น เมื่อก่อนครูเองก็เป็น ลูกน้องทำผิดเนี่ยซัดเลย ลูกน้องทำผิดมาซัดเลย ใส่เขาเลย แต่เมื่อมาฝึกจิตเนี่ยจะรู้ทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ความผิดพลาดนั้นดีขึ้นไหม มันไม่ดีขึ้น มองว่าจะแก้ยังไง คนที่เดินมาหาเราน่ะเขาก็ สวมใจสิงนะพวกเรา การที่จะมาบอกว่าตัวเองทำงานผิดต้องสวมใจสิงนะ ต้องกล้าหาญมาก ปกป้องเขาสิ ปกป้องโดยการหาทางในการแก้ไขร่วมกัน เราได้ด้วยนะ โดยการคิดบวก เราได้สิ่งนี้ด้วย ส่วนครูแถมให้นิดนึง คนที่ต้องการคิดบวกเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ง่ายสำหรับคุณเลยก็คือว่า อ่อนหวานสักนิด คุณผู้ชายคุณก็อ่อนหวานได้ ฝึกเป็นคนอ่อนหวานสักนิด อ่อนหวานในสไตล์ห้าวๆของคุณนั่นแหละ พูดคำที่เป็นคำบวก พูดคำที่ไม่เป็นคำที่หนักหนา สังเกตไหม คำว่าเสียชีวิต คำนี้มันรุนแรงไม่ค่อยอยากจะพูดเลยอะ ครูพูดแค่ไลฟ์นี้พอนะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวพอ คำว่าฆ่าตัวตาย เห็นไหมเวลาครูพูดครูจะใช้คำว่าลาโลกหรือปลิดชีพ เลือกใช้คำบวกบวก ความหมายเดียวกันแต่เป็นคำอื่นที่มันซอฟต์ลง มันจะทำให้คุณอ่อนหวานอ่อนโยนและคิดบวกได้ง่ายขึ้น คุณจะเป็นคนคัดสรรคัดเลือกคำพูด จากเดิมที่ต้องพูดด่าโพร่งออกมาทันที แต่เมื่อคุณฝึกที่จะคิดสักนิดนึง คัดสรรคำพูดที่จะใช้พูดกับคนนิดนึง มันจะทำให้คุณเบรกตัวเองไงคะ จากเดิมที่ร้อนรน พุ่งเข้าหาด่าทันที กลายเป็นว่าคุณเบรก เพื่อที่จะมาคิดเลือกคำที่มันเป็นคำบวกๆ เห็นไหม มันช่วยคุณให้เป็นคนใจเย็นลงมาได้ ใจเย็นลงมาได้จริงๆ เพราะครูก็ฝึกมาแล้วเหมือนกัน เห็นไหมการพูดของครูเนี่ย ครูจะเลือกคัดสรรคำพูด ที่เป็นคำโอเค คำเนี้ย มันมีคำอื่นอีกไหมที่ไพเราะกว่านี้ พลังงานดีกว่านี้ เหมือนคำว่าต้องการ ครูบอกให้พวกเราใช้คำว่าปรารถนา ปรารถนาก็ต้องการก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่คำว่าต้องการคือต้องการเหมือนมันขาดแคลนไงคะ เหมือนมันขาดแคลนมากๆ แต่เขาใช้คำว่าปรารถนาก็คือฉันปรารถนา ที่จะให้ชีวิตของฉันดีขึ้น มันเพราะกว่ากันเยอะเลย ฝึกสิ่งนี้แล้วคุณจะเป็นคนคิดบวกได้ง่าย